สวัสดีครับผมนนท์จากนนท์อินทีเรียนะครับก็หลายๆคนที่เคยดู EP ที่ 3 ไปแล้วอาจจะพอจำได้บ้างนะครับนนท์เคยพาทุกคนไปดูบ้านหลังหนึ่งซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบก่อสร้างอยู่นะครับจะบอกว่าวันนี้บ้านหลังนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยย้ายเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการลงพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าพอตอนที่บ้านมันเสร็จออกมาสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามนนท์เข้าไปดูใน EP นี้เลยครับ โอเคตอนนี้นนท์มาอยู่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจำกันได้นะ EP ก่อนก็คือหน้าบ้านเนี่ยจะเต็มไปด้วยวัสดุก่อสร้างนะครับเพราะว่าบ้านมันยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้บ้านเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับบ้านหลังนี้โทนออกแบบคร่าวๆอย่างที่นนท์เคยบอกไว้ก็คือจะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการความเรียบง่ายนะครับสีขาวลายไม้มีตัดด้วยสีดำอะไรประมาณนี้นะครับก็เน้นไปในเรื่องของการโชว์สเปซของบ้านที่มันสวยๆหน่อยคลีนๆหน่อยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันครับ โอเคครับหน้าบ้านเนี่ย ส่วนแรกเลยก็จะเป็นประตูไม้สักนะครับซึ่งไม้สักเนี่ยเจ้าของจัดหามาก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเข้ากับโทนบ้านนะครับพอเปิดประตูเข้ามานะครับส่วนแรกที่เห็นก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับซึ่งห้องรับแขกเนี่ยนนท์เคยบอกไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเนาะว่ามันเป็นโถง Double Space นะครับอย่างถ้า EP ที่แล้วอ่ะที่เราเห็นก็คือตรงนี้จะมีนั่งร้านอยู่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้รื้อออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็โซนเนี้ยหลักๆก็จะเป็นโซนพักผ่อนของตัวบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นนท์ได้เข้ามาช่วยเจ้าของดูตั้งแต่ตอนบ้านเนี่ยยังก่อสร้างเป็นโครงเลยนะครับแล้วก็ได้ช่วยเจ้าของดูเรื่องของพื้นด้วยซึ่งพื้นที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะครับซึ่งสีเนี่ยก็จะออกเป็นสีเทาอ่อนๆหน่อยทำให้บ้านมันดูแบบขาวๆคลีนๆอย่างที่เราอยากได้นะครับถัดมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ทีวีนะครับซึ่งเคาน์เตอร์ทีวีเนี่ยนะครับ ผนังตรงนี้อย่างที่นนท์เคยบอกไว้นะครับมันเป็นผนังที่สูงไปจนถึงฝ้าด้านบนเลยนะครับแล้วก็เราเนี่ยได้ทำการกุผนังออกมาแล้วก็ยุบดีไซน์ไปบางส่วนนะครับแล้วก็ซ่อนไฟมินิดาวไลท์ซึ่งในช่องเนี่ยก็จะเป็นลามิเนตลายไม้สลับกับลามิเนตสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็เว้นร่องเทาสีดำส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทีวีครับที่นนท์บอกตอนนั้น ถ้าจำกันได้นะครับก็จะเห็นว่าผนังด้านหลังเนี่ยมันยังไม่ได้มีเจาะตัวร้อยช่องสายไฟลงไปนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเจาะเรียบร้อยแล้วเวลาเราติดตั้งทีวีครับสายทั้งหมดก็จะถูกร้อยลงไปนะครับ บนเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีเป็นแผงซึ่งสามารถที่จะร้อยลงไปเสียบปลั๊กด้านล่างได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกสายอะไรที่มันรกๆอยู่ข้างบนเคาน์เตอร์เนี่ยมันก็จะถูกซ่อนลงไปอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับ เคาน์เตอร์ยาวก็จะเป็นเคาน์เตอร์ลายไม้ประมาณนี้เลยครับเป็นโถงสูงขึ้นไปนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของผนังซึ่งเป็นผนังกุตกแต่งแล้วนะครับซึ่งผนังกุตกแต่งเนี่ยนนใช้เป็นลามิเนตลายไม้นะครับสลับกับตัวกระจกเงาสีชาทองนะครับแล้วก็เว้นร่องให้มันหน่อยซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีการต่างระดับหน่อยนะครับ EP ที่แล้วถ้าทุกคนจำได้ก็คือตรงนี้มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วมันจะดูเหมือนเป็นผนังซ่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือประตูบานเปิดซึ่งเราสามารถที่จะเปิดไปห้องเลี้ยงเด็กได้นะครับเดี๋ยวนนท์จะ พาไปดูใน ตอนต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ สิ่งที่เจ้าของอยากได้คือไม่ได้อยากได้ตู้เก็บของที่มันแบบ เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตันๆสำหรับเก็บของแหละที่ของที่มันไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรต่างๆนะครับส่วนด้านบนเนี่ยเราก็เว้นไว้หน่อยสำหรับเป็นตู้บางส่วนนะครับแล้วก็เป็นชั้นวางของซึ่งด้านในก็จะซ่อนไฟ LED ให้นะครับตัวชั้นเนี่ยเราตัดด้วยเส้นซึ่งมันเป็นสีดำแล้วก็มี2ขนาดก็คือขนาดใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ขนาดเล็กลงมาหน่อยทำให้มันมี layer ของเส้นที่มันไม่เหมือนกันแล้วก็ทำให้ชั้นมันดูมีลูกเล่นขึ้นนะครับส่วนสีที่ใช้ก็จะเป็นข้างล่างเนี่ยเราใช้เป็นสีหนักและสีลายไม้ส่วนด้านบนเราก็ใช้เป็นสีขาวสลับกับสีดำตัดแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผนังฝั่งนี้ พอฝั่งตรงข้ามมันมีพวกระแนงพวก ผนังที่มันยุบยื่นอะไรสวยๆไปแล้วอ่ะเพราะงั้นฝั่งนี้เราก็จะทำเป็นโล่งๆแล้วนะครับเรามีการตัดด้วยเส้นสีดำเพื่อลดทอนสเปซของตัวผนังให้มันเบาลงนะครับให้สเปซตรงนี้มันถูกคุมด้วยเส้นที่มันตัดอยู่ตรงนี้นั่นเองซึ่งมันจะรับกับตัวกรอบรูปด้วยนะครับผม ประตูตรงนี้เป็นประตูบานเลื่อนนะครับจะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับห้องครัวเดี๋ยวจะได้อธิบายในตอนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเด็กดีกว่าครับมี detail อะไรบ้าง ด้านบนนะครับนิดนึงครับด้านบนนี้ที่เห็นจะเป็นรางซึ่งเราซ่อนขึ้นไปไว้บนฝ้าอย่างที่นนท์บอกว่าตรงนี้นนท์เคยอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งใน EP ที่แล้วนะครับคือด้วยความที่ interior เข้ามาได้ไวครับทำให้เราสามารถที่จะเข้ามาช่วยดูในเรื่องของขั้นตอนการก่อสร้างในเรื่องในขั้นตอนโครงสร้างได้ว่าส่วนไหนที่เราจะเก็บไว้ส่วนไหนที่เราจะเอาออกนะครับในแบบก่อสร้างเดิมของเจ้าของครับก็คือตรงนี้มันจะมีคานอยู่ซึ่งมันจะเป็นผนังแล้วก็ตรงนี้เขาแผนไว้ว่าจะเป็นประตูเปิดเข้าไปแต่ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นโถงรับแขกสวยๆเราไม่อยากเห็นประตูตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนนท์ก็เลยดีไซน์ตรงนี้เป็นประตูซ่อนนะครับแล้วก็เอาผนังตรงนี้ออกเพื่อที่เราจะซ่อนตัวของรางเลื่อนขึ้นไปบนฝ้าได้นั่นเองนะครับมันก็จะเป็นผนังสวยๆกลืนๆแบบนี้เลยเวลาเราปิด เราก็จะเห็นเป็นผนังสวยๆแบบนี้แต่ว่าเวลาเราเปิดมันก็คือห้องด้านในนั่นเองเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในครับ ข้างในห้องนี้เราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยตอนแรกเลยเจ้าของแพลนไว้ว่าจะทำเป็นห้องคนแก่นะครับ ก็คือห้องน้ำเนี่ยได้มีการออกแบบไว้สำหรับเป็นห้องนอนคนแก่ด้วยนะครับ ในอนาคตผู้สูงอายุสามารถที่จะใช้งานข้างล่างได้ สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นฟังก์ชันห้องเด็กไปก่อน ส่วนที่นนท์ทำก็คือส่วนถัดมาจะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเรา ในแปลนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ คือจะเป็นผนังขาวๆ แล้วก็จะมีประตูเปิดเข้าห้องน้ำแต่คราวนี้คือถ้ามันเป็นประตูมันก็จะไม่สวยอีก เราต้องการที่จะซ่อนห้องน้ำไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นประตูตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนดีไซน์แบบนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องน้ำได้ ส่วนเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นอีกประตูหนึ่งบานเลื่อนนะครับ ซึ่งประตูนั้นก็จะเป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าฟังก์ชันมันเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของห้องทานข้าวนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับตัวห้องรับแขก แล้วก็ถูกกั้นด้วยประตูอลูมิเนียมสีดำนะครับ ซึ่งประตูอลูมิเนียมเนี่ยก็ซ่อนรางบนฝ้าเหมือนกัน ยุบขึ้นไปบนฝ้าเหมือนกันนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น ส่วนห้องทานข้าวโล่งๆครับ มีโต๊ะทานอาหารอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ถ้าครั้งที่แล้วมาก็คือตรงนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของฝ้าที่เห็นนะครับ ก็คือฝ้าเนี่ยมันจะเป็นฝ้าหลุมขึ้นไปเนาะแล้วก็มีการซ่อนไฟ ซึ่งฝ้าเนี่ยนนท์ก็ได้เข้ามาช่วยดูในเรื่องของระยะด้วยตอนที่ช่างกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้ระยะตรงหน้าตู้เนี่ยมัน balance กับระยะตรงนู้นนั่นเองนะครับ เวลาที่เราติดตั้งตู้มาแล้วเนี่ยฝ้ามันจะได้ดูไม่เอียงนะครับ แล้วก็ด้านในของฝ้าเนี่ยเรามีการกรุไม้ซึ่งเป็นไม้ระแนง แล้วก็ทำเป็นสีขาวนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวฝ้านั่นเอง ตัวขอบเราใช้เป็นลามิเนตลายไม้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ฝ้ามันดูมีลูกเล่นขึ้นนะครับ แล้วก็ดูตัดด้วยลายไม้ทำให้ฝ้ามันดูน่าสนใจขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้เป็นตู้ครับนะครับ ก็จะเป็นตู้วางของโชว์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของเต็ม แล้วก็แทรกด้วยตู้เก็บของซึ่งเป็นตู้ใหญ่พอสมควร เพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่จะเก็บของซึ่งมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยต่างๆ สามารถยัดเข้าในตู้นี้ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตู้เก็บของเหมือนกันนะครับ ซึ่งตู้เก็บของเนี้ยเราพยายามที่จะดีไซน์เพื่อให้ลิงก์กับผนังตรงนี้อีกแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าผนังตรงนี้ก็คือจริงๆมันก็คือประตูอีกแล้วครับ ซึ่งเป็นประตูที่เป็น ประตูเปิดเข้าไปในห้องน้ำนั่นเองนะครับ พอเปิดเข้ามาในห้องน้ำเนี่ย ก็จะเห็นประตู ถ้าจำได้คือเมื่อกี้นนท์พาทุกคนไปห้องเลี้ยงเด็กใช่ไหมครับ ซึ่งประตูนี้ก็คือประตูห้องเลี้ยงเด็กนั่นแหละ อย่างที่นนท์บอกนะครับว่าอย่างห้องนี้คือเจ้าของบ้านเนี่ยแผนไว้ที่จะทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เพราะฉะนั้นห้องน้ำเนี่ยมันก็เลยจะถูกดีไซน์เพื่อรองรับการใช้งานของวีลแชร์ด้วย เราจะเห็นว่าห้องน้ำระดับพื้นเนี่ยจะไม่ได้เป็นพื้นที่ต่างระดับกันนะครับ ระดับจะเท่ากันเลย แต่ว่าถูกกั้นด้วยเพลทซึ่งเป็นเพลทของท่อระบายน้ำนะครับผมก็ทำให้การใช้งานของวีลแชร์เนี่ยสามารถที่จะเข็นวีลแชร์ได้ปกติเลยครับ ห้องน้ำที่เราออกแบบเนี่ยก็รองรับการใช้งานของวีลแชร์ด้วยนะครับ ก็คือตู้ตรงนี้ครับก็จะเป็น sink สำหรับการใช้งานของ ผู้ที่ใช้งานวีลแชร์โดยเฉพาะเลย แล้วก็เราทำตู้ลับขึ้นมาเพื่อที่จะซ่อนระบบ ข้างใต้ด้วยครับผม มันจะเห็นว่าจะมีสะดืออยู่ข้างล่างนี้ก็ปิดบังความไม่เรียบร้อยทำให้ตัวของอ่างมันดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ ส่วนประตูนี้ครับ อย่างที่นนท์บอกไว้เลยก็คือมันจะเชื่อมกับห้องนอน คนแก่ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยทำเป็นห้องเลี้ยงเด็กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนถัดไปดีกว่านะครับ ก็คือส่วนของห้องครัวซึ่งต่อกับส่วนของห้องทานข้าวนั่นเองนะครับ ออกมาจากห้องน้ำเราก็จะเห็นห้องครัวนะครับ อยู่ถัดไปตรงนู้นเลย ถูกกั้นด้วยประตูอลูมิเนียมสีดำนะครับ แล้วก็มีการเล่นลายคิ้วแบบนี้เลยครับผม ถัดเข้ามาเนี่ยห้องครัวเนี่ยครับก็จะมีส่วนของ island นะครับอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นส่วนที่เจ้าของบ้าน request ว่าอยากได้ island นะครับ เพราะฉะนั้นตัว island เนี่ยฟังก์ชันที่มีก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวของเตาอบนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นชักอะไรต่างๆ สามารถที่จะเก็บพวกช้อนพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ สามารถที่จะเก็บเข้าตรง island ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟังก์ชันยาวนะครับ ก็จะมีส่วนของเตา แล้วก็ส่วนของซิงค์ล้างจานนั่นเอง ที่นนท์เคยบอกไว้ตอนแรก หน้าตาเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนกับตู้ built-in ปกติธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเคาน์เตอร์ตรงนี้มันเป็นเคาน์เตอร์ปูนครับ เดี๋ยวนนท์จะเปิดให้ดูด้านใน เคาน์เตอร์ปูนก็คือเนี่ยครับตรงนี้ที่เห็นเป็นลายไม้เนี่ยมันคือปูนนะครับ ด้านข้างมันคือปูนนะครับ แล้วก็เรามาเสริมไม้ทำหน้าบานปิดอะไรต่างๆ ให้เหมือนเป็นเคาน์เตอร์ built-in นั่นเองนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ปูนเนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยากได้เป็นเคาน์เตอร์ปูน เพราะว่ามัน มีในเรื่องของความทนทานมากกว่าอะไรเงี้ยครับ คือในอนาคตมันโดนน้ำโดนอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะทนได้มากกว่าเคาน์เตอร์ built-in ปกติทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเคาน์เตอร์ built-in อ่ะก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับ ก็อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งเจ้าของ request แล้วก็นนออกแบบเพื่อให้หน้าตามันกลมกลืนกันแล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับ ซึ่งด้านบนก็จะมีส่วนของ ตู้นะครับ ซึ่ง นนเนี่ยได้ใช้เป็นตัวตะแกรง เวลาที่เราล้างจานเสร็จเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมาติดตะแกรงตรงนี้ มันจะได้ไม่ดูรกอะไรมากมายนะครับ ก็คือไปเก็บไว้ในตู้ได้เลย น้ำก็สามารถที่จะหยดลงตรงซิงค์ล้างจานตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของ island แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เรายุบเข้าไปนะครับ เพื่อที่สามารถที่เรานั่งเตรียมอาหารอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะนั่งตรงนี้ได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของข้างๆนะครับ <laughs> ห้องครัว ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของตู้เย็นนะครับ ซึ่งมันจะมีสเปซน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้นะครับ ซึ่งตู้นี้ดีไซน์ก็คือด้านบนเนี่ยสามารถที่จะเก็บ อาหารแห้งของอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะยัดเก็บข้างในได้เยอะเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เราทำเป็นเคาน์เตอร์ด้านล่างเก็บของได้ เก็บจาน เก็บชาม หรือว่าเก็บอาหารแห้งก็ได้อีกนะครับ ตรงนี้สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีซิงค์อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าของสามารถที่จะล้างแก้วหรือว่าล้างขวดอะไรต่างๆ ที่มันเบาๆ สามารถที่จะมาล้างตรงนี้ได้นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยเราทำเป็นตู้เต็มตู้สูงไว้ เพื่อที่จะเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ อย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่นไม้กวาดที่มันมีขนาดที่สูงหน่อยก็สามารถที่จะเก็บในตู้นี้ได้ รวมถึงมีการเผื่อปลั๊กไว้สำหรับชาร์จเครื่องดูดฝุ่นด้วยครับ ซึ่งเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งอันนี้เราเตรียมไว้ให้เจ้าของทั้งหมดเลย แล้วก็เราถามความต้องการของเจ้าของว่าอยากได้อะไรบ้าง แล้วเราก็เตรียมไว้ให้เจ้าของนั่นเองนะครับ บันไดเนี่ยเป็นบันไดไม้สักนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยสั่งมาจากแพร่เลยครับ แล้วก็มาติดตั้งมาทำสีที่นี่ เพราะฉะนั้นตัวบันไดเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ตัวรั้วเนี่ย ราวเหล็กลูกค้าก็เลือกเอง ซึ่งดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ ตัวใต้บันไดนะครับก็คือ ตัวโครงสร้างบันไดอ่ะมันมีอยู่แค่นี้เองครับ ตรงนี้ตันเพราะว่ามันมีประตูเข้าห้องเก็บของด้านใต้บันไดอยู่ แต่ว่าตรงนี้นะครับมันไม่ได้เป็นห้อง แล้วก็มันก็เป็นช่องโล่งๆไว้ เพราะฉะนั้นนนท์ก็เลยได้ทำเป็นตู้นะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าของสามารถที่จะเก็บพวกรองเท้าอะไรต่างๆ หรือว่าเก็บของได้นะครับ เป็นตู้ที่เป็นลิ้นชักแบบนี้เลย ก็เป็นการทำให้ฟังก์ชันเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูกลมกลืนแล้วก็ดูเข้ากันมากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ อย่างที่บอกนะครับว่าบันไดเนี่ยเจ้าของบ้านสั่งมาจากแพร่เลยครับ เป็นไม้สัก ก็ทำสีแล้วค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เข้ากับโทนบ้านนะครับ ก็ห้องนอน Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ ด้านนี้นะครับผม เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บนะครับ ส่วนแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือจะเป็นส่วนของเตียงนอนนะครับ ห้องเนี่ยจะค่อนข้าง แบบสำหรับพักผ่อนจริง ๆ เลยนะครับ ก็มีการให้ไฟเราจะเห็นว่าตำแหน่งของไฟเนี่ยนนท์ก็ได้เข้ามาช่วยออกแบบดีไซน์ด้วยนะครับ ก็คือไฟเนี่ยจะมีอยู่ 2 จุดข้างหัวเตียง แล้วก็จะเป็นด้านปลายเตียงนะครับผมก็เดี๋ยวเราเริ่มที่หัวเตียงก่อนดีกว่านะครับ หัวเตียงเนี่ย มันจะมีหน้าต่างเดิม อยู่นะครับ ซึ่งหน้าต่างเดิมของตัวบ้านเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ คราวนี้พอนนท์ได้เข้ามาทำไวขึ้นนะครับทำให้เวลาที่เราดีไซน์หัวเตียงเนี่ยเราสามารถที่จะระบุตำแหน่งของหน้าต่างได้ทำให้ในตอนขั้นตอนของการก่อสร้างตัวบ้านเนี่ยทางผู้รับเหมาที่ก่อสร้างตัวบ้านเนี่ยเขา ทำตำแหน่งหน้าต่างตามที่เราต้องการได้เลย เวลาเรามา built in เนี่ยตำแหน่งหน้าต่างมันก็เลยจะอยู่ในจุด ซึ่งเราได้ออกแบบไว้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเราอยากได้หัวเตียง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ grand นะครับ ผนังมันเลยจะต้องกว้างหน่อยใหญ่หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยได้ดีไซน์เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะปิดเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็เปิดในเวลาที่เราต้องการแสงแล้วก็ต้องการลม ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันซึ่งมีอยู่ทั้งสองฝั่งของหัวเตียงเลยนะครับ เวลาเปิดก็จะเห็นแบบนี้ เวลาปิดก็จะเป็นหัวเตียงเต็มๆนั่นเองนะครับ โคมไฟหัวเตียงนะครับ เราก็จะให้ทั้งสองฝั่งเป็นโคมไฟสำหรับอ่านหนังสือสามารถที่จะเปิดแยกได้ ซึ่งสวิตช์เนี่ยนนเอามาไว้ด้านข้าง เพื่อที่จะให้หัวเตียงเนี่ยมันไม่เห็นตัวของสวิตช์นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตู้ลิ้นชักสำหรับเก็บของนะครับ ตัวเตียงนอนนะครับผมก็เราใช้เป็นตัวของลามิเนตลายหินสีออกครีมๆหน่อยเพื่อที่จะให้เข้ากับตัวโทนบ้านนะครับ ซึ่งตัวเตียงเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็นนได้ทำเป็นลิ้นชักให้ด้วย สามารถที่จะเก็บพวกปลอกหมอนผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆ สามารถที่จะเก็บข้างใต้ล่างแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเตียงเนี่ยมีลิ้นชักทั้งหมด 4 ตัวก็คือด้านนี้ 2 ตัว แล้วก็ด้านนู้นอีก 2 ตัวครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือถัดมาจะเป็นในส่วนของปลายเตียงแล้วนะครับ ซึ่งปลายเตียงเนี่ยนะครับแผนในอนาคตเจ้าของก็อาจจะนะครับอาจจะติดทีวี แต่ว่าเจ้าของบอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดูทีวีเท่าไหร่ตอนนี้ก็เลยยังปล่อยโล่งไว้ก่อนนะครับ ด้านล่างเนี่ยเก็บของได้เยอะเลยครับ แล้วก็ด้านบนสามารถที่จะเก็บของได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนนทำเป็นตู้สูงให้ เพื่อที่ข้างในเนี่ยเจ้าของบ้านสามารถที่จะเก็บพวกผ้าซึ่งนานๆจะได้ใช้ทีหรือว่าผ้าที่แบบพับเก็บสามารถที่จะมาเก็บชั้นด้านในได้นะครับ แล้วก็มีตัวลิ้นชักให้ด้านล่างก็เก็บเสื้อผ้าได้อีกนะครับ ในส่วนของโซน walk-in closet เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กทำให้เก็บอาจจะเก็บเสื้อผ้าได้ไม่พอนะครับ ก็สามารถที่จะ move มาเก็บในส่วนนี้ได้ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์เครื่องแป้งแล้วนะครับ ซึ่งส่วนที่นนท์ให้มาเหมือนกันแทบจะทุกหลังเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นกระจกแต่งหน้า ในกรณีกลางคืน ซึ่งมันไม่มีแสงธรรมชาติเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดได้ กลางวันถ้าแสงธรรมชาติเพียงพอก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็สามารถที่จะแขวนไดได้ เราจะเห็นว่ามีอุปกรณ์อยู่ สามารถแขวนไดได้วางที่หนีบผมอะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนลิ้นชักเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บเครื่องสำอางได้นะครับผมก็ตู้ปลายเตียงก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเราก็มีการตัดด้วยลามิเนตลายหินหน่อยนะครับ มีการใช้สีขาวใช้ลายไม้เหมือนเดิมทั้งบ้านนั่นแหละ แต่ว่าก็มีการเบรกหน่อยเพื่อที่จะให้ผนังมันดูมีลูกเล่นขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet นะครับ ก็ตรงนี้ถูกกั้นด้วยประตูบานเลื่อนอลูมิเนียม 3 ตอนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะล็อกได้ในกรณีที่เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะเก็บของมีค่าไว้ด้านใน ก็สามารถที่จะล็อกโซนนี้ไว้ได้นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะไว้สำหรับแขวนพวกเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วอาจจะยังไม่ได้ซักนะครับ แล้วก็อาจจะเก็บไว้ใส่ได้อีกก็แขวนไว้ในส่วนนี้ได้ ด้านล่างก็ตั้งตะกร้านะครับสำหรับ ใส่เสื้อผ้าซึ่งรอการไปซักได้นะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตู้เต็มครับ ด้านนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นชัก ซึ่งลิ้นชักเนี่ยก็เอาไว้เก็บพวก ชุดชั้นในต่างๆ หรือว่าเสื้อผ้าที่พับเก็บเนี่ยก็สามารถเก็บในส่วนข้างล่างได้นั่นเองนะครับผม ส่วนในห้องน้ำ Master Bedroom นะครับ นนท์ได้ช่วยเจ้าของบ้านออกแบบนะครับในส่วนของตู้ด้วยนะครับ ที่เราเห็นก็คือ ตอนที่บ้านมันก่อสร้างมาเนี่ยเขาจะทำสุดแค่ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็นนท์ก็ได้มาทำตู้ด้านล่างต่อ เพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านสามารถที่จะเก็บของได้ แล้วก็ซ่อนงานระบบของตัวอ่างนะครับ ด้านหลังเนี่ยนนท์มีการให้ระยะ 10 เซนนะครับเป็นบ่าไว้หน่อย เพื่อที่จะให้ตัวบ่าเนี้ยมันดูรองรับกับตู้ ซึ่งเราทำเพิ่มออกมานั่นเองนะครับ ตู้นี้มีระยะความลึกอยู่ที่ประมาณ 12 เซนนะครับเพื่อที่จะสามารถเก็บพวกอุปกรณ์ในห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยด้านในได้ แปรงสีฟันนะครับยาสีฟันเราสามารถที่จะเก็บด้านในได้ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็เปิดออกแล้วก็หยิบของด้านในนั่นเองนะครับ ตรงนี้นนเบรกเป็นชั้นหน่อย เพื่อที่จะให้ตรงนี้มันไม่ได้ดูเป็นผนังตู้ ซึ่งมันออกมาเยอะเอ้ยมันดูมี layer นะ สามารถที่จะตั้งของตกแต่งประดับตกแต่งอะไรแบบนี้ได้นะครับผม ก็โทนหลักของบ้านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบบ้าน modern modern แล้วก็ชอบโทนบ้านซึ่งมันออกขาวๆไม้ๆเนี่ยก็น่าจะชอบกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับการพาชมบ้านหลังนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ย จะนำไปเป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านของตัวเองได้บ้างนะครับสำหรับ Onsite Inside EP หน้านนท์จะพาทุกคนไปดูงานที่ไหนอีกก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนนท์อินเทเรียด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้นนท์ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ